ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ พี่น้องปองฝ่ายสุขุสุขคนจบแล้วสำหรับ อี พี หกโตเกียวมิวสิก Live Streaming นะครับผมอุ้ยมวลหลายพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี บริวารฟินแลนด์ขอบคุณ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิคขอบคุณพลังของชาวโตเกียวมิวสิคที่มาซื้อบัตรจองตั๋วและมาหน้างานวันนี้สนุกมาก ขอบคุณแบรนด์นะครับผมดานิกแอมพูขอบคุณชาไทยดีคูณนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ดูเลยครับ
ขอบคุณมาลัยจากแม่ๆทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณมาลัยบ้านฮักน้ำตาลบ้านฮักอีแหล่นะคะ แล้วก็แม่ๆในเพจนะคะ วันนี้สนุกไหมคะอย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ ฝากพี่เบนถ่ายรูปพวงใหญ่ๆให้หนูหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ น้องน้ำตาลรักทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้โกกีก็ตื่นเต้นมากๆเลยพี่น้องค่ะสำหรับ อี พี นี้ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆนะคะ อันดับแรกต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านขอบคุณ แฟนคลับแฟนเพลงเนาะของพวกเราโตเกียวมิวสิคทุกคนพี่น้องค่ะ และขอขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ คุณแม่แอนนี่อเมริกาทุกรอบกับแม่ฮักอเมริกาทุกรอบเลยนะคะ ขอบคุณเจียวฮอนและคุณนายด้วย ที่สำคัญพี่น้องค่ะมือนี้อบอุ่นแห้งแฟนคลับแฟนเพลงมาถึงหน้าเวที ตรงนี้เลยพี่น้องค่ะอบอุ่นมากๆเลย ไปกันต่อค่ะ อี พี สิบเอ็ดวัน อี พี เจ็ดวันที่สิบเอ็ดเมษายนนี้นะคะพบกันต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนครับมาหาป้อนรายงานเหนือรายงานตัวกับพี่กับน้องและกับมือนี้ก็ขอขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนครับในรายน้ำ ในหนีเบิร์ดสุขคนเลย อ่านบ่เบิร์ดพี่น้อง ตื่นตั้นในหัวจิตหัวใจขอบคุณขอบคุณที่ฮักและเอ็นดูวิทยามหาพรผู้นี้ฝากพี่น้องสนับสนุนในเด้อฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องในเด้อทั้งทีมงานโตเกียวมิวสิคและวิทยามหาป้อนผู้นี้นำอ่ะจังใดจังใดก็ติดตามต่อไปครับพี่น้องเจอกัน อี พี หน้าและงานคอนเสิร์ตครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบพระคุณนะครับ บ้านฮักก้องวายุนะครับผม แล้วก็ขอบพระคุณ ที่ ลิซ่าด้วยนะครับ ผมจากบาเรนนะครับ แล้วก็ กำลังใจ จากพี่ใจดีด้วยนะครับ ผมแต่ว่ายังไม่ไม่ทราบชื่อนะครับผมเดี๋ยวก็ทราบนะครับ แล้วก็ พี่เล็กนะครับ ผมแบนโซนะครับ ผมให้มาลัยก้องวายุนะครับ ผมแล้วก็แม่แอนนี่นะครับ ผมแล้วก็บ้านฮักแม่แอน ในอเมริกานะครับ ผมแล้วก็แม่เจี๊ยบ นะครับ ผมขอบพระคุณนะครับ ผมขอบพระคุณที่ support ก้องมาโดยตลอดนะครับ ผมขอบพระคุณที่เอ็นดูก้องคนนี้นะครับ ผมขอบพระคุณนะครับ
สวัสดีครับ ขอบพระคุณมาลัยจากบ้านฮักครูชินจัง แม่สมคิดแม่วราแม่คุณนะครับ แล้วก็ขอบคุณ เอ่อจากคุณแม่ลิแม่แทมมี่ แล้วก็พี่นาง ยู เอส เอ นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณกำลังใจจากบ้านฮักคุณชินจังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ อ๋อขอบพระคุณคุณต้นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
แล้ว
ขอบคุณครับ
นายลูกวันนายลูกวันยืนเนี่ยนะหนึ่งสองสาม ครับ
ขอบคุณบ้านฮักน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิคบ้านฮักดุกติ๊กแล้วก็บ้านฮัก น้องคอปเตอร์นะครับขอบคุณแม่ๆที่รักและเอ็นดูหนูรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับ
ขอบคุณมาลัยบ้านฮักแล้วก็ลอตเตอรี่แล้วก็ปีกนางฟ้าแล้วก็ช่อดอกไม้ด้วยนะคะแล้วก็เจอกัน อี พี ที่เจ็ดนะคะ
ใครเอ่ยใครเอ่ย
สวัสดีค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่มาให้กำลังใจได้หน้าเวทีแล้วก็ เอฟ ซี นะครับที่อยู่ในไลฟ์สดที่ซื้อบัตรเข้ามาดูด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมาลัยบ้านฮักน้องลีโอนะครับแล้วก็ขอบคุณแม่แม่หน้าเวทีบ้านฮักน้องซีแกมนะครับแล้วก็บ้านฮักในแกมนะครับวันนี้ก็เป็น อี พี หกที่จบได้สวยงามแล้วก็วันนี้เป็นบทบาทที่สวยแล้วก็วันนี้ได้รับบทบาทที่ที่สุดแล้วครับถ้าวันนี้ทำไม่ดีตรงไหนก็ติชมเข้ามาได้เลยน้อมรับทุกคำติชมครับแล้วก็สำหรับวันนี้ขอลาลงไปก่อนไปเจอกัน อี พี เจ็ดในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้ครับบ๊ายบาย เอา
สวัสดีค่ะ น้องสแตมโตเกียวมิวสิคนะคะวันนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกๆการ support เลยนะคะก็วันนี้ได้รับบทบาทแต่ว่าเป็นภาพมเหสีคือแปลกใหม่มากสำหรับหนูไม่เคยทำอะไรมาก่อนแบบนี้มาก่อนเลยนะคะวันนี้ขอบคุณมาลัยน้ำใจนะคะแม่ลีแม่แทมมี่แม่พี่นางด้วยนะคะจาก ยู เอส เอ นะคะ ขอบคุณบ้านฮักน้องสแตมด้วยนะคะขอบคุณพี่เล็กแบนโซขอบคุณแม่แอนนี่อเมริกาแม่ฮักอเมริกาแล้วก็ พี่กาลัญญาฝรั่งเศสด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นยังไงต้องรอลุ้นรอติดตามเลยนะคะเจอกันวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้ติดตามได้เลยว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ